แผนที่นำทางในการพัฒนาแนวทางการทำงานร่วมกันของอุปกรณ์ไฟฟ้า และระบบบริหารจัดการการใช้พลังงานไฟฟ้าของประเทศ ตามแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย มีปัจจัยขับเคลื่อนคือ ความต้องการพัฒนาตลาดการตอบสนองด้านโหลด ตามแผนกำลังการผลิตไฟฟ้าให้ถึงระดับ 1,000 เมกะวัตต์ ภายในพ.ศ. 2580 โดยมีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ 3 ระยะ ได้แก่ ระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาว ระยะสั้นกำหนดเป้าหมาย คือ การมีความพร้อมและสามารถเริ่มนำร่องการสั่งการ การตอบสนองด้านโหลดแบบอัตโนมัติ ระยะกลางกำหนดเป้าหมาย คือ การมีอุปกรณ์ไฟฟ้า และระบบบริหารจัดการการใช้พลังงาน ที่สามารถรองรับการสั่งการการตอบสนองด้านโหลดในประเทศไทย และการมีการดำเนินการด้านการตอบสนองด้านโหลดแบบอัตโนมัติในเชิงพาณิชย์ ระยะยาวกำหนดเป้าหมาย คือ การขยายผลการใช้งานให้ครอบคลุมทรัพยากรการตอบสนองด้านโหลดแบบอัตโนมัติทั้งหมดที่มีศักยภาพ ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานในแต่ละช่วงมีทิศทางที่ชัดเจน แผนที่นำทางจึงได้แบ่งกรอบการดำเนินงานออกเป็น 3 ด้าน ได้แก่ ด้านนโยบาย ครอบคลุม การศึกษารูปแบบโปรแกรม กลไก อัตราผลตอบแทน รวมถึงการกำหนดมาตรการจูงใจผู้ผลิตและผู้ใช้ไฟฟ้า เพื่อพัฒนาให้เกิดตลาดและอุปกรณ์รองรับการตอบสนองด้านโหลดแบบอัตโนมัติในประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรม ด้านกฎระเบียบ ครอบคลุม การศึกษา และการกำหนดมาตรฐานรองรับการสั่งการ การตอบสนองด้านโหลดแบบอัตโนมัติที่จำเป็น รวมถึงกำหนดรูปแบบโปรโตคอลการสื่อสารระหว่างผู้รวบรวมโหลด LA และทรัพยากรที่เกี่ยวข้องให้ชัดเจน และด้านเทคนิค ครอบคลุม การพัฒนาความสามารถในการทำงานร่วมกันของทรัพยากรด้านการตอบสนองด้านโหลดแบบอัตโนมัติที่มีศักยภาพทุกรูปแบบ รวมถึงการพัฒนากระบวนการรับรองความสามารถในการทำงานร่วมกันของอุปกรณ์ และระบบที่เกี่ยวข้องภายใต้มาตรฐานที่กำหนด ทั้งนี้แผนที่นำทางที่ทางสนพ.จะเตรียมความพร้อมไว้นั้น ถือเป็นเครื่องมือที่สำคัญต่อการพัฒนาการตอบสนองด้านโหลดแบบอัตโนมัติของประเทศ เพื่ออำนวยให้เกิดการสั่งการการตอบสนองด้านโหลดแบบอัตโนมัติอย่างเป็นรูปธรรม และสามารถนำแหล่งทรัพยากร Demand Response ที่มีศักยภาพ มาใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับระบบไฟฟ้าของประเทศไทยต่อไป